ไม่ควรนิ่งนอนใจนะคะ เพราะว่าฝนเนี่ยก็ตกอยู่ประจำแหล่งเพาะพันธุ์ก็มีเยอะควรเร่งเรื่องของการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์เน้นย้ำสำคัญคืออย่าให้ยุงเกิดแล้วก็อย่าให้ยุงกัด สถานการณ์โรคไข้เลือดออกในพื้นที่เขตสุขภาพที่เจ็ดตอนนี้นะคะก็แนวโน้มถ้าเปรียบเทียบกับเดือนมิถุนายนแนวโน้มลดลงนะคะเนื่องจากมิถุนายนกรกฎาคมเป็นช่วงที่ฝนมาแล้วก็ ไข้เลือดออกค่อนข้างสูงแต่พอมาช่วง สิงหากันยานะคะแนวโน้มเริ่มลดลงแล้วนะคะแต่ก็ไม่ควรจะนิ่งนอนใจนะคะเพราะว่าฝนมาแหล่งภาชนะแหล่งเพาะพันธุ์ยุงยุงก็มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงก็เพิ่มขึ้นกิจกรรมที่ต้องเร่งดำเนินการก็ควรเร่งเรื่องของการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์นะคะแล้วก็เรื่องของการให้สุขศึกษาประชาสัมพันธ์นะคะในกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ ส่วนมากไข้เลือดออกนี่จะเป็นอยู่ในเมืองซะเยอะนะคะแล้วกลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มนักเรียนถ้าเรากำจัดแหล่งเพาะพันธุ์แล้วก็ป้องกันในกลุ่มดังกล่าวนะคะป้องกันยุงกัดในกลุ่มดังกล่าวก็จะสามารถที่จะลดการป่วยด้วยไข้เลือดออกได้นะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะในเรื่องของการป้องกันโรคไข้เลือดออกเน้นย้ำสำคัญคืออย่าให้ยุงเกิดแล้วก็อย่าให้ยุงกัดอย่าให้ยุงเกิดทำยังไงก็คือป้องกันโดยยึดหลักห้าปหนึ่งขอห้าปปิดภาชนะไม่ให้มีน้ำขังเปลี่ยนน้ำในภาชนะทุกเจ็ดวันปล่อยปลากินลูกน้ำปรับปรุงสิ่งแวดล้อมแล้วก็ปฏิบัติเป็นประจำหนึ่งขอหมายถึงการขัดขอบภาชนะเนื่องจากว่ามีไข่ของยุงลายอยู่นะคะถ้าเราขัดไข่ออกไปก็จะเป็นการทำลาย การฟักตัวออกมาเป็นลูกน้ำได้ด้วยค่ะแล้วก็เรื่องของการปล่อยไม่ให้ยุงกัดนี่คือป้องกันไม่ให้ยุงกัดเป็นเรื่องของการอาจจะใส่เสื้อผ้าสวมเสื้อผ้าให้มิดชิดไม่ไปอยู่ในมุมมืดมุมอับการทาโลชั่นกันยุงหรือใช้พวกสมุนไพรไล่ยุงพวกนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันค่ะ จริงแล้วเรื่องของการควบคุมไข้เลือดออกนะคะเราต้องเน้นมาตรการตั้งแต่ต้นปีซึ่งเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเป็น golden period ซึ่งช่วงนั้นภาชนะที่เป็นหลักๆก็จะมีเฉพาะที่อยู่ในบ้านอย่างเช่นอ่างราดส้วมอ่างอาบน้ำหรือว่าพวกแจกันจานรองกระถางต้นไม้ที่รองน้ำหลังตู้เย็นหรือว่าหลังหรือว่าใต้เครื่องทำน้ำเย็นนะคะตรงนี้เป็นแหล่งภาชนะที่เราพบบ่อยนะคะพอมาช่วงที่ฝนเริ่มลงฝนเริ่มตกตอนนี้ภาชนะจะ มาอยู่ที่นอกบ้านค่อนข้างเยอะภาชนะนอกบ้านก็จะก็จะเป็นพวกขยะนะคะพวกกล่องโฟมถ้วยไอศกรีมหรือว่าพวกแก้วพลาสติกพวกนี้ค่ะสำคัญนอกจากนั้นก็ยังมีพวกกาบใบพืชอย่างเช่น กาบสับปะรดสีใบเตยใบกล้วยพวกนี้ก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ได้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ควรนิ่งนอนใจนะคะ เพราะว่าฝนเนี่ยก็ตกอยู่ประจำแหล่งเพาะพันธุ์ก็มีเยอะสิ่งจำเป็นที่หรือมาตรการเร่งด่วนที่เราควรเร่งดำเนินการในพื้นที่ก็คือเรื่องของสามเก็บมาตรการสามเก็บป้องกันสามโรคก็คือเก็บบ้านนะคะเก็บบ้านให้ปลอดโปร่งไม่ให้เป็นแหล่งก่อพักของยุงลายนะคะเก็บน้ำโดยการปิดฝาภาชนะให้มิดชิดไม่ให้ยุงไปวางไข่แล้วก็เก็บขยะเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายการทำกิจกรรมทั้งสามเก็บเนี่ยจะสามารถป้องกันสามโรคได้นะคะก็คือโรคไข้เลือดออกโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าและโรคไข้ปวดข้อยุงลายค่ะ ขอฝากประเด็นเพิ่มเติมนะคะในส่วนของอผู้ที่มีอาการหรือว่าพบเจอคนในครอบครัวที่มีอาการเป็นไข้คลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะเบื่ออาหารนะคะซึ่งอาอาการพวกนี้นะคะไม่ควรจะนิ่งนอนใจต้องรีบไปพบแพทย์แล้วก็ไม่ควรซื้อยาในกลุ่มเอนเซดหรือว่าพวกแอสไพรินมารับประทานเองนะคะ